สำหรับอาหารไทยได้รับการยอมรับในระดับสากลมานานหลายทศวรรษแล้ว ด้วยรสชาติที่โดดเด่นและมีความหลากหลายจากวัตถุดิบและเทคนิคการปรุงอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นรสเผ็ดจัดจ้านหวานมันหรือเปรี้ยวกลมกล่อม อาหารไทยก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้คนทั่วโลกได้ และจนกลายเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมเดินทางมายังประเทศไทย เพื่อที่จะมาสัมผัสประสบการณ์การรับประทานอาหารไทยแบบต้นตำรับ ในช่วงท้ายปีที่ผ่านมานะครับเว็บไซต์ Taste Atlas ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอาหารและสูตรอาหารจากทั่วโลก โดยทาง Taste Atlas ได้ทำการจัดอันดับ หนึ่งร้อย เมนูอาหารที่ดีที่สุดของโลกในช่วงสิ้นปี โดยพิจารณาจากคะแนนเฉลี่ยของผู้บริโภคทั่วโลก และความนิยมของเมนูอาหารในแต่ละประเทศ และผลปรากฏว่า อาหารไทยสามารถติดอันดับอาหารที่ดีที่สุดของโลกได้ถึง หก เมนูด้วยกัน ซึ่งใน หก เมนูนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความนิยมและการยอมรับของอาหารไทยในเวทีระดับสากล สำหรับ หก อันดับอาหารไทยที่ติด หนึ่งร้อย อันดับอาหารที่ดีที่สุดในโลก และในอันดับที่ หก ของอาหารไทยนั่นก็คือผัดกะเพราซึ่งติดอันดับที่ แปดสิบสี่ ของโลก สำหรับผัดกะเพรานะครับถือเป็นหนึ่งในเมนูอาหารไทยที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ไม่ใช่เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้นแต่ยังเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ ด้วยรสชาติที่เผ็ดร้อนหอมกลิ่นใบกะเพราและสามารถทานคู่กับไข่ดาวกรอบๆได้ นั่นยิ่งทำให้เมนูนี้เป็นที่ถูกปากสำหรับทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่หรือเนื้อวัวก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามความต้องการของผู้รับประทานได้ และอันดับที่ ห้า ของไทยก็จะเป็นไก่ย่าง และถูกจัดอยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบสาม ของโลก ไก่ย่างเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดนิยมของไทย โดยเฉพาะไก่ย่างสไตล์อีสานที่มีการหมักจะมีเครื่องเทศให้ซึมซับเข้าเนื้อ ก่อนจะนำไปย่างจนได้กลิ่นหอมและเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ ปกติแล้วไก่ย่างจะนิยมรับประทานคู่กับข้าวเหนียวและน้ำจิ้มแจ่ว ซึ่งจะช่วยเพิ่มความอร่อย และจะทำให้เมนูนี้เป็นที่ชื่นชอบของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในส่วนของอันดับที่ สี่ ของไทยจะเป็นต้มข่าไก่ ซึ่งติดอันดับที่ หกสิบห้า ของโลก สำหรับเมนูต้มข่าไก่นะครับถือเป็นเมนูซุปไทยที่มีรสชาติกลมกล่อมและมีกลิ่นหอมของกะทิ พร้อมกับผสมผสานกับสมุนไพรไทยอย่างข่าตะไคร้และใบมะกรูด ความเปรี้ยวเล็กน้อยจากน้ำมะนาว และความเผ็ดร้อนจากพริกแห้ง จะช่วยเพิ่มมิติของรสชาติให้กับเมนูนี้ ต้มข่าไก่มักจะถูกเปรียบเทียบกับต้มยำกุ้ง แต่ทั้งสองเมนูก็จะมีรสชาติที่ต่างกันออกไป โดยต้มข่าไก่จะมีรสชาติที่นุ่มนวลกว่า และเป็นที่นิยมในหมู่ชาวต่างชาติ ที่อาจไม่คุ้นเคยกับอาหารรสจัดอย่างต้มยำกุ้งสำหรับอันดับที่ สาม ของไทยคือแกงมัสมั่น โดยเมนูนี้ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ หกสิบ ของโลก แกงมัสมั่นเป็นหนึ่งในอาหารไทยที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงในระดับนานาชาติ ด้วยรสชาติที่ซับซ้อนมีทั้งความเผ็ดหวานจากเครื่องแกงและความมันของกะทิ บวกกับการผสมผสานกับเนื้อสัตว์ที่ตุ๋นจนเปื่อยนุ่ม อาหารจานนี้ถูกปรับให้เข้ากับรสชาติแบบไทยๆ ซึ่งทำให้แกงมัสมั่นมีความโดดเด่นและได้รับความนิยมจากไปทั่วโลก และอันดับที่ สอง ของไทยก็จะเป็นข้าวซอย ซึ่งถูกจัดอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก ข้าวซอยเป็นซุปมะพร้าวแสนอร่อยที่ผสมผสานอิทธิพลจากภูมิภาคต่างๆของไทยให้เข้ากัน จนกลายเป็นเมนูที่น่าตื่นตาตื่นใจน้ำซุปมีรสชาติเผ็ดเล็กน้อย ซึ่งผสมระหว่างกะทิและพริกแกงแดง พร้อมกับน้ำซุปที่พร้อมเสิร์ฟกับบะหมี่ใส่ไข่เส้นแบนและเนื้อสัตว์ตามต้องการ ซึ่งโดยทั่วไปได้แก่ไก่เนื้อวัวและหมูราดด้วยบะหมี่ทอดกรอบและผักชีสับ อาหารจานนี้มักจะถูกเสิร์ฟพร้อมเครื่องปรุงต่างๆ ด้วยรสชาติที่กลมกล่อมและกลิ่นหอมของเครื่องเทศ นั่นจึงทำให้ข้าวซอยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ และในอันดับที่หนึ่งของไทยคือพะแนงไก่ ซึ่งถูกจัดอยู่ในอันดับที่ห้าของโลก พะแนงไก่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นอาหารไทยที่ดีที่สุดในรายการ สำหรับพะแนงไก่เป็นแกงที่มีรสชาติหวานมันและเผ็ดเล็กน้อยจากเครื่องแกงและกะทิ ซึ่งแตกต่างจากแกงเผ็ดทั่วไป ตรงที่มีความเข้มข้นมากกว่า นอกจากนี้ใบมะกรูดที่ซอยละเอียดและใส่ลงไปในแกงช่วยเพิ่มความหอมให้กับเมนูนี้พะแนงจึงสามารถทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือเสิร์ฟคู่กับขนมจีนก็อร่อยไม่แพ้กัน และนี่ก็คืออาหาร หก อันดับอาหารไทยที่ติดอยู่ใน หนึ่งร้อย อันดับอาหารที่ดีที่สุดในโลกในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวต่างชาติได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าชาวต่างชาติพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่าดูเหมือนว่าอาหารไทยจะได้รับความนิยมอย่างมากในละแวกบ้านของฉัน ทุกที่ที่ฉันไปจะมีร้านอาหารไทยอยู่หัวมุมถนน และร้านอาหารเปิดใหม่เปิดขึ้นในถนนสายถัดไป ดังนั้นคงต้องรอดูกันต่อไปว่าเทรนด์อาหารล่าสุดนี้จะยังคงอยู่ต่อไปหรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อไป อาหารไทยเป็นอาหารยอดนิยมในประเทศของเราเช่นกัน เมื่อหลายปีก่อนและในปัจจุบันอาหารไทยก็ได้รับการยอมรับให้เป็นมื้ออาหารยอดนิยมในประเทศ โดยเฉพาะผัดกระเพราได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศของฉัน ความคิดเห็นท่านต่อไป ใช่แล้วอาหารไทยเป็นที่นิยมมากในสิงคโปร์มากเช่นกัน ที่บ้านของฉันจะมีโซนอาหารไทยอยู่เกือบทุกพื้นที่ที่คุณไปเยี่ยมชม สิงคโปร์เป็นประเทศที่อยู่ห่างจากประเทศไทยเพียง สาม ชั่วโมงเท่านั้น และแน่นอนว่ามีผู้คนจำนวนมากที่เดินทางมายังประเทศไทย ในขณะเดียวกันคนไทยจำนวนมากก็ได้ตั้งรกรากอยู่ในสิงคโปร์เช่นกัน และฉันก็ทึ่งมากกับการติด หก อันดับอาหารไทยที่ติดอยู่ใน หนึ่งร้อย อันดับอาหารที่ดีที่สุดในโลก ความคิดเห็นท่านต่อไป อาหารไทยอร่อยมากเพราะผสมผสานระหว่างอาหารเอเชียตะวันออกและเอเชียใต้ คนไทยใช้สมุนไพรสดและเครื่องปรุงรสหลายชนิด เช่นเดียวกับสิงคโปร์มาเลเซียและที่อื่นๆในเอเชีย แต่อาหารไทยจะอร่อยและถูกปากกับเรามากเป็นพิเศษ ความคิดเห็นท่านต่อไป อาหารไทยโดยทั่วไปจะเรียบง่ายไม่ต้องใช้ขั้นตอนมากมายเหมือนอาหารอื่นๆ และมักจะสดใช้ผักและสมุนไพรหลายชนิด ด้วยผู้คนจำนวนมากเริ่มอยากทานอาหารเพื่อสุขภาพ ความคิดเห็นท่านต่อไป ผมเคยกินผัดกระเพราหมูกรอบไข่ดาวติดต่อกันเกือบหนึ่งเดือนแล้ว ผมกินข้าววันละสองมื้อ และผมก็กินผัดกระเพราทั้งสองมื้อเลยผมกินจนถูกถามว่าไม่คิดจะกินอย่างอื่นบ้างเหรอ ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่มันเป็นข้อมูลที่ชัดเจนและน่าเชื่อมากเพราะต้นกำเนิดของอาหารไทยมาจากหลากหลายที่ แต่ไทยมีความสามารถในการปรับและดัดแปลงให้ถูกกับลิ้นของชาวต่างชาติ เราต้องยอมรับว่าพวกเขาเก่งมากๆ เราต้องยอมรับจริงๆในเรื่องแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันต้องยินดีกับชาวไทยด้วย อีกอย่างเลยอาหารไทยที่แพร่หลายไปทั่วโลกได้ทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งมาจากหญิงไทยที่ไปแต่งงานกับต่างชาติก็มากเช่นกัน ทั้งฝรั่งญี่ปุ่นที่นำการทำอาหารไทยไปทำให้สามีกิน หรือบางคนก็ทำร้านอาหารไทยขาย ซึ่งรสชาติก็จะอร่อยและถูกปากดีมาก ความคิดเห็นท่านต่อไป ในตอนนี้ฉันต้องยอมรับว่าอาหารไทยสุดยอดจริงๆ เราไปเที่ยวต่างประเทศมาหลายประเทศเวลากลับไม่เคยคิดถึงอาหารประเทศของพวกเขาเลย ในทางกลับกันฉันกลับคิดถึงอาหารไทยมาก ฉันอยากจะกลับมาเมืองไทยเพื่อไปกินผัดกระเพราต้มยำส้มตำ อาหารเหล่านี้อร่อยและฉันถึงกับลืมไม่ลงจริงๆ คุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมอาหารไทยถึงอร่อยได้มากมายขนาดนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป สิ่งแรกที่ฉันคิดว่าอาหารไทย ชนะอาหารจากประเทศอื่นๆได้คือ อาหารของพวกเขาจะมีวัตถุดิบแปรรูปน้อย เช่นแกงไก่ก็ต้องเป็นเนื้อไก่ กระเพาะหมูก็ต้องเป็นหมูจริงๆ ไม่เหมือนอาหารฝรั่งที่เป็นอาหารแปรรูปมีแป้งผสมมาก เช่นขนมปังไส้กรอก แฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าหรือขนมขบเคี้ยว ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ในอนาคตประเทศไทยจะได้รับการยอมรับจากทั่วทุกมุมโลก ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ทั้งวัฒนธรรมประเพณี ความเป็นไทยที่หล่อหลอมมาหลายร้อยปีจนกระทั่งตกผลึกมาเป็นดั่งเช่นปัจจุบัน ด้วยธรรมชาติอันเป็นอุปนิสัยของคนไทยภาษาการปกครองสภาพอากาศ ความหลากหลายทางภูมิประเทศความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารการกิน ความทันสมัยที่ทันโลกอยู่ตลอดเวลาและด้วยความรักสงบ ฉันดีใจที่เห็นอาหารของไทยติดรายการอาหารดังๆจากทั่วโลก ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันต้องยอมรับว่าคนไทยทำอาหารเก่งมาก พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรามากเลยทีเดียว อาหารไทยๆมีครบทุกรสชาติที่ไม่มีที่ไหนในโลกนี้จะเลียนแบบได้ นี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์ของอาหารไทยแท้ๆเลย และอีกอย่างอาหารของพวกเขาเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์ที่ดีมากที่สุดในโลก และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาตินะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ